หมดแล้วสิ้นเรียวแรง เขาเรียกว่าไม่ยอมตายหน้าที่นะ ต้องจบหน้าที่ฉันยอมตายเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้
พี่แมม
สวัสดีครับ พบกับช่อง Memo Mono อีกแล้วนะครับว่า
กำลังไปต่อแถวครับ
วันนี้พี่เมมพี่โมนะครับจะพาไปเที่ยว ฮาร์เบอร์แลนด์นะครับพัทยานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะเข้าไปผ่านประตูนะครับก็จะมีการเช็ค ติด wristband กันแล้วก็สแกนบาร์โค้ดกันนะครับ
ไปเลย
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของเด็กเล็กนะครับก็ตั้งแต่1ขวบถึง3ขวบเป็นต้นไปนะครับผม
โอ้อันนี้เล่นอะไรพี่กอ โอ้เจ๋งอ่ะ โอ้ ให้โมขึ้นหน่อยให้โมขึ้นหน่อย
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนสไลเดอร์ของเด็กเล็กนะครับ
เอาลงมาเลยครับ
หลกกระต่าย
นี่พี่แมมทำอะไร เอาลงซะแล้ว เล่นอื่น เล่นอื่นหน่อยไหม ระวังหัว อ้าว หนึ่ง สอง สาม
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นบ่อบอลนะครับของสำหรับเด็ก ตั้งแต่อายุ1ขวบถึง3ขวบเป็นต้นมานะครับผม เข้ามานะครับในส่วนของสไลเดอร์ตรงนี้จะเป็น
เอาไปแล้ว
แอ่งล่องแก่งนะครับ ก็ตั้งแต่เด็ก3 ขวบขึ้นไปนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับตรงนี้
แล้วพี่โมจะไปไหม ป๊าจะพาพี่เมมขึ้นแล้วนะ ป๊ามาแล้วป๊ามาแล้ว let's go โอ้โหร้องเสียงดัง สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
เอาอีกรอบหนึ่ง
โอ้เอาอีกรอบนึง โอ้ โอ้ โอ้
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของโจรสลัดนะครับให้เด็กได้ยิง บอลกันนะครับผม ตรงนี้พี่เมมพี่โมก็จะพาขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่แล้วนะครับไปกันเลย
หนึ่ง สอง สาม แมว เขาเอามาเก็บด้วยเขาไม่ยอมเก็บลูก
ลงมานะครับจะเป็นด้านล่างนะครับจะเป็นฟลอร์ล่างก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับบ้านลมนะครับให้เด็ก ได้เล่นก็มีแบ่งเป็นบ้านลม กับปั่นจักรยานนะครับอันนี้แบ่งเป็น2โซนนะครับ
โอ้ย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 เลี้ยวหน่อย แซงแล้วพี่โมพี่คิวแซงแล้วเร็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 วพี่คิวแซงแล้วโอ้โหพี่คิวไปแล้ว ดูน้องโมยังอยู่นี่อยู่เลย โมอย่าถอยสิโม ขอโทษเดี๋ยวโทษนิดหนึ่งครับ โอ้ยพี่โมกำลังมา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  เอาจอดทำไมนะ
พี่ๆเล่นอย่างสนุกสนานกันเลยนะครับตรงนี้ ปั่นจักรยาน อันนี้ปั่นไม่ค่อยเป็นกันนะครับ <laughs>
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปเล่นรถไฟค่ะ เดี๋ยวล้างมือด้วยนะ ล้างมือก่อนล้างมือก่อนครับขอบคุณครับพี่สาวก่อน
ขอบคุณครับด้วย
นี้ก็อยู่ในส่วนของบ้านลมแล้วนะครับ ก็จะเป็นโซนรถไฟ แล้วก็มี adventure นะครับผม adventure ก็จะเป็นเกี่ยวกับกีฬาให้เด็กเล่นนะครับผม
นี่เขามีที่ปีนด้วยนะ
อะไรนะคะ อะไรนะของตัวแข็งแรงเป็นโอ๊ย ติด แม่มันติดแม่ โอ้เขาตีไปดูแล้ว โดนนี้คิวตีไปนู่นแล้ว
เอาไปมุดไปมุดไป
ลุกไปแล้วลุกไปแล้ว
ไปเลยไปเลย มุดไปเลยนะ เร็วเร็ว เร็ว
แม่ตีแม่จับแม่จับ เดี๋ยวทีละคนแป๊บนึงไป
อึ๊บ
จับนี้จับมือ
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
ผจญภัยเป็นแผน ทำสมา
โอ้โห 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 ไม่ผ่านไม่ได้เลย ผ่านไม่ได้
โดนที่แบบไม่ ระวังนะน้องไปนะ
เอาเลยอีเกล อันนี้ เอาพี่เมมกระโดดถึง ได้ไหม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  เอากระโดดอีก พี่คิวกระโดดแมว ไม่วิ่งยังล้มเลย นะ โอ้ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว
หลังจากเล่นของเล่นทุกอย่างเสร็จเด็กๆก็มาระบายสีกัน
ตัวอะไรมา เฮ้ยโมตัวอะไร
ก็ดูเอาฝีมือของแต่ละคนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
พี่โมได้ตุ๊กตาตัวอะไรมาครับ
ดูกันเลย
เนี่ยไลออนมา อ๋อของพี่เมมเอาอะไรมา มิเนียนโอ้โห นั่ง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  ดู ผลงานให้อย่ายุ่งของแต่ละคน เฮ้ยเลอะแล้วเลอะเสื้อแล้วเลอะเสื้อแล้ว เองเลอะเสื้อแล้ว นะ โอ้สวยสุดยอด
จบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับเด็กๆ